สวัสดีค่ะ วันนี้ Home Buyers Channel ของเรามีโครงการใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ เป็นทาวน์โฮมบนทำเลใกล้เมืองและใกล้กับรถไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนถามหากันมาเยอะมากว่าอยากจะได้ทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้า จะได้เดินทางเข้าเมืองไปทำงานได้สะดวกสบาย และเดินทางได้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้มีมาฝากกันทั้งหมด 4 โครงการนะคะ มาดูกันเลยว่ามีโครงการไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่โครงการแรกค่ะ Flora ติวานนท์ ทาวน์โฮมพร้อมอยู่จากนารายณ์ Property ค่ะ ทำเลย่านเมืองนนท์นะคะ เดินทางง่ายๆ ได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองนนท์ค่ะ เชื่อมต่อถนนหลักในโซนนี้ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นถนนพิบูลสงคราม ถนนประชาราษฎร์ ถนนติวานนท์ ถนนกรุงเทพนนทบุรี เชื่อมเข้าถนนรัชดาภิเษกไปโซนพระราม 9 ก็ไม่ยากค่ะ ใกล้ทางด่วนด้วยนะ ที่สำคัญอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง สถานีแยกติวานนท์ และสถานีกระทรวงสาธารณสุข เข้าเมืองได้อีกหนึ่งทางเลือกสะดวกสบายเลยค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่อาศัยมากๆ กับพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่ พร้อมคลับเฮาส์ค่ะ มีแบบบ้านให้เลือกทั้งแบบ 2 ชั้น และ 3 ชั้นค่ะ สำหรับวันนี้จะพาชมทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ซึ่งมีแบบบ้านให้เลือกสำหรับทาวน์โฮม 2 ชั้นคือ 2 แบบ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 19.4 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 121 ตารางเมตร มีทั้งแบบ 3 ห้องนอนและ 4 ห้องนอนค่ะ ทั้ง 2 แบบมี 2 ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านหน้ากว้าง 5 เมตร จอดรถได้ 2 คันเหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันด้านในออกแบบเน้นพื้นที่เปิดโล่ง เชื่อมต่อหากันได้สะดวกค่ะ สำหรับแบบบ้านที่พาชมกันวันนี้นะคะ เป็นแบบ 4 ห้องนอนค่ะ ได้ห้องนอนที่ชั้น 1 ด้วยนะคะ ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ส่วนหลังบ้านเนี่ยมีความพิเศษค่ะ ออกแบบให้มีความลึกมาตรฐานอยู่ที่ 3 เมตร ปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ครัวไทยได้ค่ะ ส่วนชั้น 2 จะมีห้องนอน 3 ห้องค่ะ Master Bedroom ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 และมีห้องน้ำที่ใช้แชร์กันตรงกลางบ้านค่ะ Flora ติวานนท์ ทาวน์โฮม 2 ชั้น ราคาเริ่มต้น 3,290,000 บาทค่ะ โครงการต่อมาข้ามโซนมากัลปพฤกษ์สาทรกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่โครงการ BHAVA กัลปพฤกษ์สาทรพรีเมียมทาวน์โฮม 3 ชั้น บนพื้นที่สีเขียวผักสวนครัว ที่ลูกบ้านสามารถเก็บมาทานได้ค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่ในซอยเอกชัย 66 ค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทางค่ะ ทั้งถนนกัลปพฤกษ์ ถนนเอกชัย และถนนบางบอน 1 เชื่อมต่อโซนสาทรสีลมได้ไม่ยาก และใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศ รวมถึง BTS และ MRT สถานีบางหว้า เดินทางเชื่อมต่อย่านใจกลางเมืองได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ BHAVA กัลปพฤกษ์สาทรที่นี่เป็นพรีเมียมทาวน์โฮม 3 ชั้น มีจำนวนบ้านทั้งโครงการเพียงแค่ 63 ยูนิตเท่านั้น ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ตัวบ้านก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะ พร้อมกับลงเสาเข็มให้ทั้งตัวบ้านเลยค่ะ ทั้งบริเวณที่จอดรถ ตัวบ้านและหลังบ้านค่ะ ออกแบบสไตล์ modern luxury นะคะ ด้านหน้ามี grille ลายไม้ด้วยค่ะ เพิ่มความสวยงามและได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากขึ้นค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ หน้ากว้าง 5.5 เมตร สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 20.6 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 199 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ประตูหน้าบ้านออกแบบให้เป็นกระจกบานใหญ่ และมีฝ้าเพดานสูง 2.9 เมตรค่ะ โปร่ง โล่ง อยู่สบายนะคะ ส่วนชั้น 2 เป็นพื้นที่ Master Bedroom ขนาดใหญ่ พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ใช้ชีวิตได้สบายค่ะ ชั้น 3 เป็นพื้นที่ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ค่ะ มีห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันนะคะ ภายในโครงการยังมีคลับเฮาส์ที่ออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียนนะคะ มีฟังก์ชันสำหรับการใช้งานทั้งฟิตเนสและ Compact Co-working Space ค่ะ BHAVA กัลปพฤกษ์สาทรราคาเริ่มต้น 3,990,000 บาทค่ะ โครงการที่ 3 กับทาวน์โฮมอยู่สบายใกล้รถไฟฟ้า Airport Link และใกล้สนามบินสุวรรณภูมิที่โครงการ The Time Signature อ่อนนุช Motorway ค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนอ่อนนุชลาดกระบัง ในซอยประชาธรเข้าออกได้ทั้งลาดกระบังซอย 1 หรือวัดลานบุญ และซอย 3 หรือวัดสังฆราชาค่ะ ใกล้มอเตอร์เวย์และที่สำคัญคือใกล้กับรถไฟฟ้า Airport Link สถานีลาดกระบังเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ขับรถไปแค่ประมาณ 5-7 นาทีค่ะ แถมยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยนะคะ ดีไซน์ตัวบ้านนะคะ ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นโดดเด่น โดนใจคนรุ่นใหม่เลยค่ะ และมีบ้านเพียงแค่ 73 ยูนิตเท่านั้น ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ กับพื้นที่สวนสีเขียวส่วนกลาง ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น สำหรับแบบบ้านที่นี่ชื่อแบบ Oasis ค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 109 ตารางเมตรนะคะสำหรับบริเวณชั้น 1 ออกแบบเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะคะ ฟังก์ชันเชื่อมต่อถึงกันได้ง่ายค่ะ กับประตูบ้านเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ สามารถรับแสงธรรมชาติได้ดี บวกกับเพดานสูง 2.8 เมตรค่ะ โปร่งสบายเพิ่มมากขึ้น ลงเสาเข็มหลังบ้านรองรับการขยับขยายพื้นที่การใช้งานในอนาคตค่ะ ส่วนชั้น 2 แบ่งฟังก์ชันเป็น 2 ห้องนอนนะคะ ก็คือ Master Bedroom และ Junior Bedroom ค่ะ พร้อมห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันนะคะ The Time Signature อ่อนนุช Motorway ราคาเริ่มต้น 2,460,000 บาทค่ะ โครงการสุดท้ายที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ ลุมพินีทาวน์วิว พหลโยธินสะพานใหม่ ทาวน์โฮมใหม่จาก LPN ค่ะ ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะคะ ส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ ที่กำลังจะเปิดให้บริการภายในปี 2563 นี้ค่ะ ที่ตั้งโครงการนะคะ ในซอยพหลโยธิน 54/1 แยก 4 ค่ะ เชื่อมต่อถนนพหลโยธิน ถนนเพิ่มสิน ถนนสุขาภิบาล 5 ถนนสายไหมได้สะดวกสบายค่ะ และอยู่ไม่ไกลจากจุดขึ้นลงทางด่วนฉลองรัฐด้วยนะคะ เข้าเมืองสะดวกได้อีกหนึ่งทางเลือกของการเดินทางเลยค่ะ ที่สำคัญตัวโครงการอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีสะพานใหม่ประมาณ 3.5 กิโลเมตรค่ะ และใกล้สถานีโรงพยาบาลภูมิพลประมาณ 3.8 กิโลเมตรค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น จำนวน 262 ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบนะคะ คือแบบ A หน้ากว้าง 5.5 เมตร บนที่ดินมาตรฐาน 19.2 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 126.5 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ และแบบบ้าน B นะคะ สร้างบนที่ดินมาตรฐาน 16.8 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาดูบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ คือแบบ A หน้ากว้าง 5.5 เมตรนะคะ พื้นที่บริเวณชั้น1เนี่ยออกแบบเป็นฟังก์ชันเปิดโล่ง เชื่อมต่อถึงกันได้สะดวกค่ะ และมีห้องอเนกประสงค์รองรับการใช้งาน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ชั้น 2 นะคะ มี 2 ห้องนอนและ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ Master Bedroom อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางรองรับการใช้ชีวิตค่ะ ทั้งคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำและฟิตเนส มีพื้นที่สวนสีเขียวและสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ลุมพินีทาวน์วิว พหลโยธินสะพานใหม่ ราคาเริ่มต้น 2,410,000 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมใหม่ใกล้รถไฟฟ้าที่ Home Buyers ของเรานำมาฝากเพื่อนๆค่ะ เผื่อใครที่กำลังตามหาทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้าในงบประมาณ 2-3 ล้านบาทนะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะชอบและถูกใจค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตโครงการใหม่ๆให้ได้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ